ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับ ท่านผอ.ปริชาตินะครับนำทีมนะครับ นะครับทำโรงทานนะครับ วันนี้นะครับที่วัดภูผาเมยนะครับ บ้านนาโดนะครับ ตอนนี้นะครับ นะครับ กำลังเข้าแถวนะครับ นะครับ รับนะครับ ขนมนะครับ น้ำดื่มแล้วก็มีน้ำปลาด้วยนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ บรรยากาศทั่วๆไปนะครับ ที่ วัดภูผาเมยนะครับ วันนี้นะครับ นะครับกำลังเข้าแถวนะครับ รับขนมนะครับ คุณปื้ม นะครับ คุณปื้มและน้องออมสินนะครับ นะครับ น้องวินนะครับ แล้วก็พี่อะไร พี่หยกนะครับ พี่หยกนะครับ รูปหล่อนะครับ มา มาเป็นพนักงานนะครับ ช่วยนะครับ วันนี้นะครับ สุดยอดจริง ๆนะครับ นะครับ มีน้ำปลาด้วยนะครับ น้ำปลาก็มีนะครับ มีขนมมีน้ำปลาน้ำดื่มนะครับ นี่คือบรรยากาศทั่วๆไปนะครับ สุดยอดนะครับ สุดยอดจริง ๆนะครับ เด็กๆไม่ไม่เอาน้ำปลานะครับ เด็กเอาแต่ขนมนะครับ ผู้ใหญ่นะครับ นะครับ แม่บ้านแม่ครัวนะครับ รับน้ำปลาได้คนละหนึ่งขวดนะครับ อร่อยนะครับ อร่อยทุกหยดนะครับ น้ำปลาตาปลาหมึกนะครับ อย่างดีนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ มารับได้นะครับ น้ำปลาตาปลาหมึกนะครับ ที่โรงทานนะครับ โรงเรียนบ้านนาโดนะครับ พร้อมทีมงานนะครับ ครับนี่คือบรรยากาศนะครับ สุดยอดนะครับ มีน้ำปลานะครับ น้ำปลาขนมน้ำดื่มนะครับ น้ำดื่มหยิบได้นะครับ น้ำดื่มนะครับ หยิบได้คนละหนึ่งขวดนะครับ
ให้มือตำสมน้ำเนี่ย
หยิบเลยครับ หยิบเลยครับ หยิบเลยนะครับ ครับนี่คือบรรยากาศนะครับ ทั่วๆไปนะครับของโรงทานนะครับ นะครับ สุดยอดจริง ๆ นะครับ